อุทยานแห่งชาติภูกระดึง อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมอุทยานภูกระดึงก็ไม่เคยมานะ ทางเข้าอุทยาน ผมมาทางนี้บ่อยอยู่นะ แต่ว่าไม่เคยเข้ามาทางอุทยานแห่งชาติภูกระดึงสักที ก็ เป็นอุทยานที่ไม่ได้ไกลนะ ออกจากถนนใหญ่มาประมาณ แปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง วันนี้ฝนตกนะ ก็เลยทำให้วันนี้อากาศชุ่มฉ่ำ อากาศสบายๆอยู่ที่ภูกระดึง อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยบรรยากาศดีอ่ะ เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงเรียกว่าช่วงหน้าแล้งนั่นแหละ ช่วงเดือนกุมภามีนา อุทยานแห่งชาติ ภูกระดึง กมศูนย์กม วันนี้ผมมาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย มาวันนี้อากาศดีนะ อากาศดีไงฝนตก ตอนผมผ่านอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ฝนตกแรงมากเลย มาถึงอุทยานแห่งชาติภูกระดึงก็ฝนหยุด แต่อากาศดีวันนี้ก็เลยดี อากาศไม่ร้อน อากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวผมจะเดินไป ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูกระดึง รถเยอะเลย นี่น่าจะเป็นรถนักท่องเที่ยวเนาะ มีทั้งป้ายกรุงเทพชลบุรี โอ้จากหลายที่หลายแห่งเลย ภูกระดึง National Park นี่เรามาเจอกลุ่มสาวๆนี่กำลังถ่ายรูปยิ้มซะสวยเลย มีแต่สาวสวยๆ สวัสดีครับเนี่ย เอิ้นเรียกแม่นี่แหละ พากันมาจากไหนเนี่ย
กาฬสินธุ์ค่ะ
หม้ออยู่อำเภออะไรกระสิน
กมลาไสย
โอ้ยกำมะลาไสยไม่น่าคุ้นคุ้นหน้า <laughs> คนบ้านเดียวกัน
ว่าไสเนาะบัดที่นี่
อันผม ฮะ
ทะเลทุง
ทะเลทุง
แถวนั้น
ใช่ ผมก็ไปอยู่ เอาปิดไว้ก่อนเดี๋ยวสัมภาษณ์ <laughs> ผมก็อยู่ที่จริงอ่ะผมเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนบัวขาว อยู่บัวขาวกุชินารายณ์แต่เป็นคน แอล เอ ตกงาน วันนี้พอดีผมมาเจอ สาวๆนะครับสี่สาวสวยจาก จากเมืองน้ำดำ แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนเมืองน้ำดำหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
เป็นค่ะเป็น
บ่
โดยกำเนิดเลยค่ะ
ดูดูสิ
เป็นโดยกำเนิดเลยค่ะ
เหรอ
เมืองกระไส
ดูสิคุณแม่อายุแปดสิบเจ็ดใช่ไหมแม่
ค่ะ
ดูสิยังไปได้มาได้เลย เนี่ยบอกว่าจะเห็นขึ้นภูกระดึงใช่ไหม
โอ้เฒ่า อันบ่ขึ้นเพิ่นก็มีหามก็บอกอยู่ถ้าอยากขึ้นนะคะ
อ่ะ เหรอ อ๋อถ้าอยากขึ้นก็มีคนหามอยู่เนาะ
ค่ะเพิ่นมีหามอยู่ค่ะ
โอ้ย อันปะไปด้วยกันสักกะสัน
เออ
เนี่ย อันนี้ก็คือนี่แหละก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าวัยสวแต่สวยังสาวสวยเนาะ
ค่ะ
อืมแต่ละท่านก็สุขภาพดีแข็งแรง
ค่ะ
อ่า
อันนี้เจ็ดสิบสอง
ดีมากเลย โอ้
น้องนี้เจ็ดสิบคนนั้นก็เจ็ดสิบสองค่ะ
โหเลขเจ็ด ป๊าดเลขเจ็ดมีแต่
ค่ะ
คนแข็งแรงทั้งนั้นเลย
ค่ะค่ะ
ที่จริงจะเรียกว่าพี่ก็ได้หรือว่าแม่ก็ได้อย่างคุณยายคนหนึ่งท่านอายุแปดสิบเจ็ดปีดูยังแข็งแรงอยู่เลย แล้วก็พี่ๆทุกคนเจ็ดสิบขึ้นอ่ะ ยังไปได้มาได้เลยสวบริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูกระดึง บรรยากาศดีมากเลย อากาศเงียบสงบดีติดต่อสอบถามถ่ายรูปได้ไหมครับ สวัสดีครับเป็นไงช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะไหม
อ่าไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะ
เมื่อวานนี้ก็ร้อยกว่าคนค่ะ
เหรอ เหรออืมมันเป็นไงหน้าแล้งหรือว่า
จ้ะ ใช่ค่ะหมดฤดูการท่องเที่ยวบ้างก็เข้าสู่ฤดูร้อนแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวยกตัวอย่างก็จะมีวันศุกร์วันศุกร์วันเสาร์ยกตัวอย่างเมื่อวานนี้ก็ร้อยกว่าคนค่ะ
เหรอ อืม จ้ะ ร้อยกว่าคนถือว่าเยอะอยู่นะ
ค่ะ จ้ะ
ร้อยกว่าคน
ค่ะ
อ่าช่วงพีคมากๆในวันหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่เคยพีคแบบโอ้โห
อ๋อเรารับได้วันละสองพันคนนะคะ
โอ้สองพันคน
เดิมก่อนโควิดก็ห้าพันคนช่วงโควิดลดลงมาเหลือสองพันคนก็ตอนนี้ก็ยังคงที่สองพันคนค่ะ
โอ้โห อ๋อใช่ต่อวัน
ต่อวัน
ต่อวันโอ้ถือว่าเยอะนะ
จ้ะ
คือคนมาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะเริ่มตั้งแต่ตุลานะคะตุลา
อืมตุลา
เปิดหนึ่งตุลาจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมของทุกปีเปิดแปดเดือนปิดสี่เดือน
แปดเดือน โอ้ปิดก็คือช่วงเดือน
ช่วงเดือนมิถุนา
มิถุนายนกรกฎาสิงหากันยาอ๋อทำไมตอนนี้ช่วงนี้
กันยา อ่าเนื่องจากเข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็เพื่อให้สภาพอ่าฟื้นฟูนะคะ
อ๋อ ฟื้นฟูเนาะ
ว่า
เราผ่านแต่ ภูกระดึงมาตลอด
แวะเที่ยวใช่ค่ะ
ลองแวะสักหน่อยว่าจะเดินเล่นสักกิโลอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ได้ค่ะหนึ่งกิโลแรกซ้ำแฮกจะมีร้านค้าค่ะมีจุดพัก
ตาม เหรอ ซัมแฮกในกี่กิโล
หนึ่งกิโลจ้ะ
อ๋อเหรออ๋อ
ทั้งหมดเก้ากิโลค่ะ
อ๋อทั้งหมดเก้ากิโล
ทั้งหมดเก้ากิโลจากข้างล่างจนถึงที่พักบนยอดเขา
เหรออ๋อขอบคุณข้อมูลดีๆขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ได้จ่ายเสียอะไรไหมสวัสดีครับ
อ๋อเริ่มต้นก็จะต้องบุคคลนักท่องเที่ยวทั่วไปก็ตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามา
อืม จ้ะ
ค่ารถค่ายานพาหนะเข้าในเขตอุทยานคันละสามสิบบาท
สามสิบบาทแต่สวนี่ไม่หกสิบขึ้น
อ่า มันจะแบ่งเป็นค่ายานพาหนะและก็ค่าบุคคลค่าบุคคลก็คือถ้าเป็นคนไทยเด็กยี่สิบผู้ใหญ่สี่สิบ
พัฒนา อ๋อ จ้ะ
อายุหกสิบปีไปแล้วเข้าฟรีทุกอุทยานค่ะไม่ต้องจ่าย
เออยานพาหนะนี่คน
ยานพาหนะก็จะแยกเป็นประเภทอีกใหม่ค่ะ
คันละ อ๋อเป็นประเภทอีก
ถ้าจักรยานก็สิบบาทมอเตอร์ไซค์ยี่สิบรถยนต์อ่ารถสี่ล้อก็สามสิบบาท
อ๋อ ครับ สามสิบบาทอืม
ค่ะแยกเป็นประเภทประเภทไปนะคะ
จ้ะ อ๋อ
ชาวต่างชาติก็จะแพงกว่าคนไทยนะคะค่าบัตรผ่านขึ้นเขา
ค่ะ อ๋อนี่
ต่างชาติก็เด็กก็หนึ่งร้อยผู้ใหญ่สองร้อยจ้ะ
จ้ะขอบคุณข้อมูลดีๆมากเลยขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ข้อมูลดีๆนะครับจากเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติภูกระดึง เดี๋ยวผมจะพาเดินไป ชมบรรยากาศทางเดินขึ้นภูกระดึงสัก ก็ไม่รู้จะเดินได้เท่าไหร่อาจจะกิโลหนึ่งหรือสองกิโลแต่เดินจริงๆอ่ะผมเป็นคนชอบเดินนะผมออกกำลังกายวันหนึ่งก็วันละเจ็ดแปดกิโล แต่เรื่องเดินอ่ะไม่มีปัญหา อ่ะเดี๋ยวจะพาไปนะครับโอเค อันนี้ลูกอ๋ออันนี้เป็น เป็นเขาสัตว์ต่างๆโอ้ดูหน้าไม้ ปืนหน้าไม้
ช่วงนี้มันอากาศร้อนเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงเพราะว่านักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
อร้อน อืมแต่ อ่า
ไม่เหมือนช่วงหน้าหนาวนะฮะหน้าหนาวก็
ช่วงหน้าหนาวคนจะเยอะคนมาเที่ยวหรืออะไร
รถคนมาเที่ยวที่เขาขึ้นเขากลางคืน
อ๋อขึ้นอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเนาะ วันหนึ่งเดี๋ยวนี้นะมีนักท่องเที่ยว ขึ้นประมาณประมาณเท่าไหร่ช่วงนี้
ประมาณเมื่อวานนี้ก็ประมาณ เออตามทุกวันฮะ
อ๋อนี่เหรออ๋อมีตารางนี่เองจำนวนนักท่องเที่ยวประจำเดือนตอนนี้ก็เดือนมีนาแล้วเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
เออขาขึ้น
มีทั้งขึ้นขาลง
ขึ้นเขาร้อยสามสิบเก้าขาลงร้อยห้า
แล้วก็สะสมอยู่ข้างบน
สะสมสามร้อยก็ถือว่าไม่น้อยเนาะ
ครับผม
อย่างวันนี้เมื่อวานวันที่แปดก็ร้อยห้าสิบสี่
ครับ
ลงมาสี่สิบสี่ก็สองร้อยแปดสิบเจ็ดรวม
ครับ
สะสมปกติ นักท่องเที่ยวนี่ที่เขาจะมาเดินขึ้นนี่เขามาเวลาไหนครับ
ก็ตอนเช้าหกโมงเช้าฮะ
อ๋อมาแต่เช้าเลย
มาติดต่อที่พักครับ
ครับอ๋อ
ตรงอาคาร
คือถ้ามาถึงแล้วก็ไปติดต่อพักทางนี้เนาะอ๋อติดต่อที่พัก
ศูนย์บริการนี้ใช่ใช่ครับผมแล้วก็ รถที่ค้างคืนก็มาลงทะเบียนที่นี่
อืมคือคือรถตรงนี้ก็คือที่จอดรถค้างคืน
ครับ
ลงทะเบียนอยู่ที่นี่
ครับ
คราวนี้พวกที่ขึ้นไปเนี่ยจะใช้เวลาสมมติมันทั้งหมดประมาณกี่กิโลนะ
ห้ากิโลครึ่งถึงหลังแปฮะ
ห้ากิโลครึ่งถึงไอ
ถึงหลังแป
โอหลังแป
เดินจากหลังแปก็ไปถึงที่พักก็ประมาณสามกิโลครึ่งนะฮะ
อืม หลังแปรวมแล้ว
รวมแล้วก็เก้ากิโลพอดี
เก้ากิโล แปดเก้ากิโลเนาะโอ้โหไม่น้อยเลยเนาะ
ครับผม ครับ
ขึ้นด้วยผมเราก็ดูแต่ใน YouTube ที่คนเขา พากันขึ้นกันเนาะเอาคราวนี้มันก็มีข่าวที่บอกว่าเออ ชาวภูกระดึงเราก็อยากจะมีกระเช้าใช่ไหม มันถึงไหนตอนนี้นี่นำเดินนำโครงการนี่เป็นยังไงพอรู้ไหม
โครงการเขาก็ติดตามอยู่นะครับเขาก็
ติดตามอยู่
เคยมา คุยคุยกันแล้วแล้วก็
อืม
ไปดูจุดสถานที่ตั้งอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ครับผมก็ก็มาสำรวจเรื่อยๆนะ
อ่าโอเคขอบคุณพี่มากสวัสดีครับผม
ครับ ครับ
ดีนะอยู่ที่ภูกระดึงเพราะว่าฝนตก แม้เราจะเห็นรถนักท่องเที่ยว วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยก็ถือว่าเยอะนะ สองข้างจำนวนรถก็จำนวนไม่น้อยเลย นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงสวัสดีหนุ่ม หนุ่มเพิ่งลงมาบ่ลูก วันนี้ได้กี่รอบแล้ว
วันละรอบครับผม
วันละรอบอืม สรุปแล้วไปหนูเดินขึ้นแล้วก็เดินลงใช่ไหม
ใช่ครับผม
ประมาณกี่กิโลลูก
ประมาณสักห้ากิโลครับผม
ไปกับ โอ้เดินขึ้นห้ากิโลเป็นสิบใช่ไหม
ครับผม
เที่ยวหนึ่งอะเราคิดยังไงลูก
เป็นกิโลครับผม
ลูกหาบ กิโล
ใช่ครับ
วันหนึ่งแสดงว่าวัน
กิโลละสิบห้าครับ
กิโลกิโลละสิบห้านี่หมายถึงสิบห้าอะไร
ครับ หมายถึงว่าหนึ่งกิโลก็หนึ่งหนึ่งกิโลก็เท่ากับสิบห้าบาท
โอ้หนึ่งกิโลสิบห้าบาท
ใช่ครับ
อืมห้ากิโล
ก็ได้หกกิโลก็มาสักเก้าร้อยบาท
ต่อวัน
ใช่ครับ
ก็ถือว่าไม่น้อยเนาะ
ครับ
ดูแล้วการแข็งแรงทำมากี่ปีแล้วลูก
ครับ มันสามปีสามครับผม
อ๋อปีที่สามอ่าดีดีดีทางเส้นนี้ใช่ไหมที่เราจะเดินขึ้นภู
ครับ ใช่ครับ ขึ้นไปก็ก็จะมีที่ชั่งกระเป๋าครับผม
อ๋อ
ครับ แล้วก็ขึ้นไปทีนี้ก็เป็นด่านสาม
อ่า
สำหรับลงชื่อกันลงชื่อขึ้นครับ
อืมเอาลงชื่อขึ้น
ครับแล้วก็ขึ้นถึงตีนภูขึ้นเขา
อ่า อย่างพ่อนี่เดินไปเล่นสักหน่อยก็ลงมานี่ไม่เป็นก็ได้
ได้ครับผมไม่ไม่มีปัญหาครับผม
อ่าคือไม่ต้องลงทะเบียนอะไรหรือว่าลง
ต้องลงครับผม
อืมโอเค
ครับ
อ่าขอบใจลูกมากครับโชคดีลูกนี่ก็คืออุทยานแห่งชาติภูกระดึง
ครับ ครับ
โอ้ทางนี้ห้องน้ำเยอะนู่นข้างหน้านึงก็มีห้องน้ำนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มา อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเนี่ย ก็ walk in เข้ามาเลยทุกวันนี้เดี๋ยวนี้ นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะวันหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณร้อยกว่าคนไม่ถึงสองร้อยว่างั้นนะ แต่ก็ ก็เห็นก็ว่าเยอะอยู่ วันนี้บรรยากาศดี ดีอะไรก็คือมันไม่แดด สวัสดีลูกเป็นไงเพิ่งเดินลงมาเหรอครับสวัสดีลูกเพิ่งลงมา
เพิ่งลงมาครับ
กี่กิโลลูก
อ่าถ้านับตามความที่เขาทางขึ้นไปก็ห้าจุดห้าครับ
ห้าจุดห้า
ครับ
เดินไปเมื่อวันไหนนี่
เมื่อวาน
โอ้เมื่อวานไปนอนอยู่นู่น
ครับคืน
พ่อสัมภาษณ์ได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะ
ได้
เท่านี้แหละไม่เอาเยอะ
อ่าได้ค่ะ
<laughs> หนูทำงานหรือเรียนแล้วลูก
ทำงานครับ
แฟนกัน
ไม่ใช่ครับเพื่อนกันครับมี
เหรอเป็นเพื่อน กำลังว่าทำไมได้แฟนหล่อแท้ <laughs> อ๋อเหรอลูกอืมเรียนจบแล้วใช่ไหม
จบแล้วครับ
เป็นเรียนจบอะไรหนูนะ
อ่าผมเรียนจบประมงครับ
เอาเหรอโอ้ทางนี้พ่อนึกว่าดูเหมือนทหารอากาศอะไรเลยใช่ไหมลูกแล้วหนูเหรอลูก
เอ่อจบบริหาร
อืมจบผู้บริหารพ่อยันเป็นครูแต่ครูดนตรีเกษียณแล้ว
อ๋อ
สองปีละจ้าลูกขอบใจหนูมาก
เดี๋ยวเดินขึ้นหรือเปล่า
พ่อก็จะไปเดินเล่นสักหน่อยละเดินสัก สักหน่อยอะ
อ๋อ
<laughs> จ้าลูกใช่ไหม
ครับลองดูครับ
โชคดีนะลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเฮงปังๆร่ำรวย
ครับ
จ้าลูกสวัสดีครับ อ๋อเกียรติบัตรผู้พิชิตภูกระดึง พวกหนูจะขึ้นหรือจะลงลูก
น่าจะไม่ได้ขึ้นค่ะน่าจะได้เดิน
เอา เอาธรรมดาค่ะ
เอามาสำรวจก่อน
ตอนนี้ใช่มาสำรวจก่อนเดี๋ยวรอบหน้า
เหมือนพ่อเลย
ต้องไปตรงนั้นตรงเดี๋ยวต้องออกกำลังกายฟิตมาก่อน
<laughs> พ่อก็จะเดินเล่นเฉยๆ ใช่ไหม
ซื้อเล่ม
<laughs> สวัสดีลูกอะไรครับตรงนี้
ค่ะ ตรงนี้เป็นโครงการอาสาสมัครพิทักษ์ภูกระดึงค่ะ ช่วยกันนำขยะลงเขานะคะเป็นการลดปริมาณขยะบนเขาค่ะ
อ๋อ อ๋อจ้าจ้าดี ดีจังเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเดิน เดินขึ้น ทางขึ้นเขา ทางขึ้นภูกระดึง อันนี้จะเป็นอาคารหมายเลขจุดรับส่งสัมภาระ มีทางขึ้นไปทางนี้ แต่ผมคงไม่ไป จะไปทางนี้ทางขึ้น เดี๋ยวเดินเล่นสักหน่อยหนึ่ง เดินเล่นไป ชมบรรยากาศไปด้วยเหนื่อยก็กลับ <laughs> สวัสดีครับเพิ่งลงมาเหรอลูก ไปได้กี่วันแล้ว
เอาวันเดียวฮะวันเดียว
เหรอเหนื่อยไหมคะ เออเก่งจังเลย เนี่ย วันนี้อ่ะมันดี ที่บอกนั่นแหละ ฝนตกมันไม่แดด แต่มันก็ไม่มีลม แต่ก็ถือว่าอากาศดี ถ้ามองข้างล่างถ้ามองข้างหลังผมอ่ะ มันก็ชันอยู่นะ คือเดินเรื่อยๆ ก็ไม่ถึงว่าชัน อ๋อก็ยังมาเจอกลุ่มเก่าอยู่
มันก็มีแค่นี้แหละค่ะ
ใช่ไหมไปไปต่อไปต่อ ไปต่อ
จะขึ้นตามไปแหกเหรอ
<laughs> บ่ายบ่ายโมงนะ สวัสดีครับพี่ เป็นไงนักท่องเที่ยวทุกวันนี้เยอะไหม
นักท่องเที่ยวก็วันนี้ร้อยกว่าครับ
โอ้ร้อยกว่าแล้ว เฉลี่ยหรือวันหนึ่งเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันนี้ประมาณ
โอ้ปีนี้ถือว่ามาเยอะครับ
มาโอปีนี้มาเยอะตั้งแต่หลังโควิดมาใช่ไหมดีขึ้นอยู่ใช่ไหม
ปีนี้ ครับผม ครับผม
เฉลี่ยอย่างเช่นช่วงเนี้ยช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยประมาณเท่าไหร่
ช่วงนี้มันคนน้อยแล้ว
อ๋อ
โอ้คนน้อย
วันเสาร์อาทิตย์ก็ศุกร์ศุกร์กับเสาร์นี่ก็ร้อยกว่า
อ๋อร้อยกว่าเออเดินขึ้นเรื่อยๆมาถึงแล้วก็จะลงทะเบียนตรงนี้ใช่ไหมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยสี่สิบสี่สิบห้า
ครับ ครับ ครับตอนนี้ที่ขึ้นไป ค้างคืนครับ
อืม โอ้ค้างคืนถ้าเราเดินขึ้นเฉยๆ
อันนี้ อันนี้ขึ้นไปดูแป๊บเดียวจำได้ไหมเนี่ย
ลงมาเราลงไหม
ก็ได้ก็ขึ้นไปได้ครับ
อ๋อไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้
ไปแป๊บเดียว
ครับได้ได้ได้
ไปแป๊บเดียว
อ่าโอเค
ก็ไม่ต้องลง
เดินไม่ถึงไหนหรอก
ป่ะ
ไปเลยลองดูลองดู
อ่าขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาหกนาที เดี๋ยวจะพาญาติพี่น้อง <laughs> เดินให้มันถึงเสาซ้ำแหก